When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะทุกท่านค่ะ วันนี้อยู่ในป่านะคะ แพทย์บอกว่าทดลองนะคะให้กับลูกสาวนะคะ ลูกสาวอ่าลองเรียนรู้นะคะวิธีการอยู่ในป่าว่าอยู่กันได้ไหมอยู่กันยังไงนะคะ ซึ่งเราลองมาอ่ายี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ วันนี้ก็ลองปล่อยลูกสาวเล็มอาหารทานนะคะ ดังภาพนะคะวิวข้างหลังนี่เลยค่ะทุกท่านค่ะนะก่อนที่ท่านผู้ชมทุกท่านจะเข้าไปรับชมนะคะแม่ควานฝากกดไลค์นะกดแชร์นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะให้กับเราด้วยนะคะท่านค่ะ ไปรับชมกันเลยจ้าป้า let's go แตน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 โอ้โหโอ้โหรู้จักหลบหลีกจากน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องครีมสวัสดีค่ะก่อนเร็วไหนสวัสดีค่ะก่อนคนสวย หนูจะไปไหน <laughs> นี่เหรอเรียนรู้นี่เหรอฮะหนูจะไปไหนคะฮะคนสวยจะไปไหน สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยังคะคนสวย สวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมก่อนแล้ว ไหน สวัสดีค่ะก่อนจ้าอีก โอเคนะคะ ทักทายแล้วจะไปไหนเนาะนะคะ
ไปเผาถ่านเอาไหม
จะไปดูตลาดมืด <laughs> ขออนุญาตเปิดตลาดมืดนะขออนุญาตเปิดตลาดมืดนะทำธุรกิจมืด อ่านะคะ เป็นเราเล่นเราเล่นนะท่านค่ะ น้องคิมจะไม่ช่วยทำธุรกิจมืดเหรอลูก
แต่ว่าโอ้อย่าไปปีนเดี๋ยวเขาผมมัน
ฮะ หนูจะไปเอาอะไรลูกคนสวย การอยู่ในป่านะคะ ก็เจอต้นไม้หลากหลายอย่างนะคะ ต้นไหนทานได้บ้าง ต้นไหนทานไม่ได้บ้างนะคะ ก็จะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะสำหรับน้องครีมสาวน้อยตาหวาน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้อง <laughs> สัมภาษณ์พ่อควานนะคะว่ายังไงนะ
โอ้ตกคลองตกคลอง
ทำไม ทำไมต้องพาลูกมาอยู่ในป่าอย่างนี้ด้วยนะคะบ้านเมืองมีไม่ยอมอยู่ฮะ
บ้านน้ำท่วม บ้านน้ำท่วม
มาน้ำท่วมแล้วน้องครีมจะอยู่ในป่าได้ไหม
อยู่ได้กินได้แล้ว
ได้ไม่ได้ก็กี่วันละ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันนะยี่สิบวันตั้งแต่วันที่สามสิบ
กำลังหัดเรียนรู้การดึงใบไผ่
สามสิบกันยาจนปัจจุบันนี้นะคะ
ระวังน้ำรีบมือเด้อ
ปัจจุบันนี้ก็วันที่สิบเก้านะคะ ก็ตีไปยี่สิบวัน ว้าว มากับคุณแม่ลินลินนะคุณแม่ลินลินเป็นคุณครูค่ะวันนี้ ลินลินสอนลูกหน่อยแล้วนะลินลินสอนน้องครีมอ่ะไหนอ่ะคุณแม่สอนลูกนะ
ดึง
อ่ะไหนดูดูลูกดูลูก
ดึงมากินดึงอ้ำก่อน
ฮะ
ดึง
ฮะ
ดึงอ้ำ
อาปากค้างละอาปากค้างโชว์ละ
บอกว่าจะได้กินง่ายไหมเนี่ยใบทีละใบสองใบอิ่มบอกคือ
หนูจะหักกิ่งเล็กๆค่ะคุณแม่หนูหักกิ่งใหญ่ไม่ได้ หนูเพิ่งเรียนรู้เองโอ้สาวน้อยยิ้มหวานนะยิ้มหวานตลอด คุณแม่ลิลลี่นี่คำโตๆใหญ่ๆเลยนะคะเล็มทีละนิดไปเรื่อยๆอ่ะนี่นี่ครีมไปไหนไปไหนแม่บอกให้ทำอย่างนี้ครีม มีแม่ลิลลี่บอกให้ทำอย่างนี้มาทำอย่างนี้ลูกมาทำอย่างนี้กลับมาเร็ว นี่คำใหญ่ๆอย่างนี้เลย ว้าว ไหน <laughs> ลูกสาว
อยู่ในป่าอยู่ในป่าเป็นอยู่กับคนเป็นก็ โอเคแล้ว ตอนนี้น้องคิมอยู่กับคนเป็นแต่อยู่กับป่ายังไม่เป็น ต้อง น้ำถ้ายังไม่ได้เริ่มท่วมก็คงจะเป็น <laughs> คงจะอยู่ป่าเป็น ส่วนเชือกใหญ่กับส่วนน้องครีมคือ อยู่ในป่าเป็นทุกเชือกนะครับ ผูกไว้ก็ไม่มีการพัน ไม่มีการพันโซ่ไม่มีการ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ได้
สงสัยอ่ะ
นู่นนู่นไปแล้วนู่นนู่นนู่น
สงสัยอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
เสื้อน่ะ ไม่มีคะแนนซื้อเสื้อเหรอเสื้อน่ะ
ไหน
ฮะ
ไผ่มันเกาะเมื่อกี้
อาไผ่เกาะเมื่อกี้ <laughs> ไหนนะ
เข้มไปแล้วเข้มจูจูจู
เสื้อดีๆไม่มีนะคะมีแต่เสื้อขาดขาด
ไปไปเฮ้ย
เพราะความสม
เข้มอย่าเข้ม
สมกับการ
เออ
อ่าเลี้ยงน้องช้างอยู่ในป่านะคะดูการแต่งตัวก็รู้นะคะ
รอมา มา
เสือเก้าเก้าส่งเก้าเก้า
เอ อ ไปเหยียบอะไรเขามาดิ เยอะๆกี่กี่
เสือเก้าเก้า ส่งเก้าเก้า
มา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 ไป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 ก่อนไปโดย
รองเท้าก็ขาด ส่งก็ขาด
อู้เยอะ
อู้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปแล้ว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 วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ไปจ้าไปจ้า
ฮะจะช่วยหรือไงครีม
โดยจ้า
ฮะ โอ้ยนะ ลูกสาวจะช่วย ทำธุรกิจมืดนะ จะช่วยพังนะไม่ช่วยไม่ช่วยช่วยทำดีๆนะช่วยพัง ไม่อยากกลับไม่อยากกลับนะนี่ โอ้ ดูแล้วดูแล้วไม่อยากจะกลับนะคะน้องครีม หนูยังหิวอยู่เลยอ่ะพ่อหนูยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ หนูยังไม่อยากกลับเลย โอ้ ขี่แม่ไปแล้วนะ ขี่แม่ไปก่อนนะบ๊ายบาย ขี่แม่ไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วแม่ไปแล้วนะ ทุกทุกอย่างคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ ดูดู
ทำใหญ่ไหม
ดูดูขาดูขา อ่าแม่แม่สอนหนูอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อคุณแม่สอนหนูอย่างนี้ไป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  เร็ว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  ก็เป็นการฝึกน้องนะคะอยู่ในป่าทีละเล็กทีละน้อยอาจจะล้มลุกคลุกคลานกันไปบ้างนะคะน้ำเกี่ยวบ้างนะคะ พันบ้างอะไรบ้างเนาะก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีพ่อควานดูแล อยู่อย่างใกล้ชิดนะคะท่านขานะคะ จะกลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่รับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่ควานนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดสติ๊กเกอร์แชทนะคะ กด ลองดูนะคะลองดูนะคะกดให้เราด้วยนะคะท่านขา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะว้าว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 